สนับสนุนข่าวโดย โรบินสันศรีราชา ห้องอาหารเดอะปาร์ค เรสตอรอง แอนด์คาเฟ่ รถยนต์ฮุนได น้ำแร่ธรรมชาติมอนทรา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นรอบสัปดาห์ จากทีมข่าว guyguynews นะครับ วันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาติดตามกันครับ
เริ่มกันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา จัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย
ที่ห้องโถงชั้น 2 อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ 150 ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา รองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธร ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย โดยคณะกรรมการบริหารและบุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ถวายความเคารพ ประธานในพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัย เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์ได้ทรงเป็นดั่งแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ให้บุคลากรของสภากาชาดไทยทุกคน การจัดกิจกรรมในวันนี้ เป็นโอกาสรวมใจเพื่อรวมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่าน จากนั้นผู้ร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที หลังจากนั้น ประธานในพิธีพร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมลงนามถวายความอาลัยตามลำดับ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา ถวายอาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา คุณเพชรมสอนตรงสิริ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา พร้อมด้วยนายมาซาฮิโร่อาเบะ ประธานจัดงานเทศกาลญี่ปุ่นศรีราชา คณะผู้บริหารกลุ่มเซ็นทรัลและกลุ่มธุรกิจในเครือ หน่วยงานภาคเอกชน นักเรียน และประชาชน ร่วมพิธีถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ พร้อมลงนามถวายความอาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย
ต่อกันที่นายอำเภอศรีราชาจะทำข้าวกล่องแจกให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โดยทางด้านของนายวิกิตมานะโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชา พร้อมด้วยตัวแทนกิ่งกาชาดอำเภอศรีราชา และปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา ได้นำข้าวกล่องจำนวน 200 ชุด มาแจกจ่ายให้กับประชาชน และผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบนะครับ หลังจากนั้นนายอำเภอศรีราชาพร้อมคณะได้เดินทางขึ้นไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ชั้น 19 ของอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์150 ปี เพื่อนำข้าวกล่องไปมอบให้กับผู้ป่วย พร้อมทั้งถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ ก่อนจะอวยพรให้ผู้ป่วยหายจากอาการเจ็บป่วย และกลับมาแข็งแรงโดยเร็ววัน ซึ่งก็สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้ป่วยที่ได้เข้าเยี่ยมเยียนในครั้งนี้อีกด้วยครับ
พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 และรางวัล Superior Taste Awards ถึง 8 ปีซ้อนจากเชฟนานาชาติ
Mont Fleur Eau Minérale.
โรงพยาบาลศรีราชา
ดีไซน์ที่แตกต่าง โดดเด่นในทุกมิติ สะท้อนตัวตนในแบบที่เป็นคุณ เปิดมุมมองใหม่ ส่งต่อแรงบันดาลใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด มั่นใจ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ หมุนโลกไปให้ไกลกว่า เพราะมากกว่าเส้นขอบฟ้า คือคำว่า อิสระ Hyundai All New Santa Fe. Open for more horizons.
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ไปต่อกันที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองศรีราชาให้โอวาทกับนักกีฬาผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 40 ที่จังหวัดระยองครับ
ที่ห้องประชุมประดูแดงโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา นายปิยณัฐ ทิมกระจ่าง เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เป็นประธานให้โอวาทกับนักกีฬาผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 40 รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออก ประจำปีงบประมาณ 2569 ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง จังหวัดระยองในระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนงศักดิ์พวงน้อย ปลัดเทศบาลเมืองศรีราชากล่าวรายงานครับ สำหรับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นการดำเนินงานตามโครงการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนในสังกัด ได้มีโอกาสออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา เพื่อสร้างโอกาสให้กับนักเรียนครูเจ้าหน้าที่ที่เข้าแข่งขัน ได้แสดงออกในด้านความเป็นเลิศทางกีฬา เพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาล กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ
โดยเทศบาลเมืองศรีราชานะครับได้ส่งทีมกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 10 ชนิดกีฬา ได้แก่กีฬาฟุตบอล กีฬาฟุตซอล กีฬาเปตอง กีฬากรีฑา กีฬาเทเบิลเทนนิส กีฬาแบดมินตัน กีฬาหมากฮอสไทย กีฬาหมากรุกไทย กีฬาอีสปอร์ต และกีฬาจักรยานหาไถ ประกอบด้วยนักกีฬาจำนวน 143 คน ผู้ฝึกสอนจำนวน 21 คน และผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 164 คนครับ โดยจะเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเทศบาลเมืองศรีราชานะครับจะสนับสนุน และอนุมัติงบประมาณจำนวน 1 ล้านบาทสำหรับการดำเนินงานตามโครงการในครั้งนี้ครับ
ต่อกันที่สมาคมสื่อมวลชนศรีราชาจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาของสมาคมครบรอบ 18 ปีครับ
ที่ศาลาสุทธิคุณรังสีวัดรังสีสุทาวาสหรือวัดไร่กล้วย ทางด้านของสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาได้จัดงานครบรอบ 18 ปีของทางสมาคมนะครับ โดยมีนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานในพิธี โดยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้ร่วมงานร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อร่วมถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา นายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสมาคมและผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานภาคเอกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ จากนั้นได้มีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 15 รูป เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งของทางสมาคมครบรอบ 18 ปีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ยังได้ทำบุญให้กับนักข่าวและสมาชิกสมาคมที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับ พร้อมกันนี้ทางสมาคมได้มอบเงินให้กับวัดรังสีสุทาวาส วัดพิบูลสันหธรรม และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา แห่งละ 10,000 บาทอีกด้วยครับ
ปิดท้ายกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เอาใจนักท่องเที่ยวและคนรักสัตว์ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยแคมเปญมา 5 จ่าย 4 ให้คุณได้เที่ยวชมสัตว์ป่า และสัมผัสประสบการณ์ใกล้ชิดธรรมชาติ ในราคาที่คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิมครับ
นายณรงค์วิทย์ชดชอย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยนะครับว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่อากาศดี เหมาะกับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ทางสวนสัตว์จึงขอมอบของขวัญพิเศษให้กับทุกท่านด้วยโปรโมชั่นมา 5 คนจ่ายแค่ 4 คนนะครับ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างความสุขให้กับครอบครัวและกลุ่มเพื่อน ที่วางแผนมาเที่ยวในวันหยุดครับ โดยนักท่องเที่ยวสามารถใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้ได้ตลอด 11 วัน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยถือเป็นโอกาสทองสำหรับกลุ่มที่มาเป็นคณะ ในการประหยัดค่าใช้จ่าย และเข้าถึงสัตว์น่ารักหลากหลายชนิดครับ สำหรับโปรโมชั่นมา 5 จ่าย 4 นี้นะครับ นับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ สัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกสัตว์ป่าอย่างคุ้มค่าที่สุดครับ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ วันนี้พวกเราและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีไซน์ที่ไร้ขีดจำกัด โดดเด่นกับความพรีเมียมที่เหนือกว่า Hyundai All New Santa Fe. Open for more horizons.
โรงพยาบาลศรีราชา
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 และรางวัล Superior Taste Awards ถึง 8 ปีซ้อนจากเชฟนานาชาติ
Mont Fleur Eau Minérale.